ก็เป็นไปตามคาดหมายนะสำหรับหวยฮานอยเมื่อวานนี้ ก็คงจะดีใจกันไปทั่วหน้า เดี๋ยววันนี้เรามาดูพี่นูก่อนว่าเขาจะ โอ้โหลุ้นไปกับเราขนาดไหน สวัสดีครับ โอ้โหผลที่ออกนะครับ 2 2 3 9 4 โอ้โห อันนี้เป็นผลของเมื่อวานนี้นะครับ อ๋อ เป็นยังไงกันบ้างล่ะ ดีใจกันไปทั่วหน้า แล้ววันนี้น่ะมีเลขแทงกันหรือยัง อาจารย์นูขอแนะนำนี่เป็นเลขชุดที่อาจารย์นู ลองจับยามสามตาดู ส่วนตัวบนสุดเป็นเลขที่มาบ่อย แถวรองก็เป็นเลขดับที่ไม่มานาน ส่วนหลักสิบอยู่ที่3กับ7อาจจะมาหรือไม่มาก็ได้ระวังเด้อ แค่นี้ก่อน กู๊ดลัคกี้โชคดีทุกท่าน